สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการ OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการทายดวงประจำรายเดือนนะครับกุมภาพันธ์ปี 2565 นะครับก็เหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมานะครับผมจะแยกออกมาเป็น 12 ราศี 12 คลิปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยยังไม่ได้ผูกวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดเพื่อหาลัคนานะครับผมแนะนำให้เข้าไปตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับแล้วก็ผูกหาลัคนาออกมานะครับเพราะว่าการใช้ลัคนาเกิดนะครับจะมีความแม่นยำกว่าการใช้ราศีเกิดในการถ่ายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูดวงชะตาของลัคนาราศีกันย์นะครับดวงโดยภาพรวมแล้วนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่9นะครับคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยยังดูไม่เป็นตัวของตัวเองมากนักนะครับอาจจะต้องเข้าไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นเนี่ยซะมากนะครับธุระหรือว่างานของตัวเองเนี่ยก็เลยไม่ได้รับการสะสางที่ดีมากนักสักเท่าไหร่นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างก็ดูเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแม้ว่ามันอาจจะมีติดๆขัดๆอยู่บ้างนะครับพอเข้าสู่ช่วงของวันที่10ถึงวันที่21นะครับจะเป็นช่วงที่ทำอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องอาศัยความอดทนที่มากขึ้นสักหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นการลงทุนลงแรงนะครับเพื่อความสบายอกสบายใจในอนาคตนะครับช่วงที่จะเริ่มวุ่นวายจริงๆในชีวิตเนี่ยจะเป็นช่วงของวันที่22 ถึงวันที่ 28 นะครับจะเป็นช่วงที่ระหว่างยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารเข้ามาค่อนข้างมากนะครับคนลัคนาราศีกันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะต้องเอาเวลาส่วนใหญ่เนี่ยไปสะสางปัญหาของลูกน้องบริวารเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างที่จะสูงนะครับถึงจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับเรื่องของการงานของลัคนาราศีกันนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่9นะครับการงานเนี่ยยังเป็นไปได้ไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะว่าจะต้องเอาเวลาเนี่ยไปจัดการงานของอื่นมากนะครับงานของตัวเองเนี่ยหรือธุระของตัวเองเนี่ยก็เลยไม่ได้รับการจัดการนะครับหรือว่ามันจะมีเรื่องที่ต้องสะสางเนี่ยภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งอาจจะทำให้กระทบเรื่องของการงานส่วนตัวคนลัคนาราศีกันได้อยู่เหมือนกันนะครับส่วนในช่วงของวันที่10ถึงวันที่21นะครับการงานเนี่ยจะพอไปได้ดีนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้ความอดทนสูงสักหน่อยเนี่ยจึงจะประสบความสำเร็จนะครับส่วนช่วงของวันที่22ถึงวันที่28นะครับระหว่างการงานเนี่ยจะมีปัญหาจุกจิกวุ่นวายค่อนข้างที่จะมากนะครับอันเนื่องจากปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับหรือเป็นปัญหาของลูกน้องบริวารเนี่ยเข้ามาพัวพันได้นะครับทีนี้มาดูเรื่องของการเงินนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่21นะครับการเงินเนี่ยดูเหมือนจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่จะวุ่นๆหน่อยนะครับคือว่าจะได้เงินมามากก็จริงเนี่ยแต่ว่ามันจะต้องผ่านความจุกจิกวุ่นวายต่างๆนานาก่อนนะครับแล้วอาจจะมีเหตุการณ์ที่เข้ามาในลักษณะที่ว่าได้เงินเข้ามาเยอะนะครับแต่ว่าก็จะมีเรื่องให้ใช้จ่ายให้เสียเงินออกไปเยอะพร้อมๆกันเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะเริ่มเข้ามาจริงๆในเดือนเนี่ยก็คือในช่วงของวันที่ 22 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับที่จะเจอปัญหาขัดข้องเจอปัญหาบุตรบริวารเข้ามากระทบเรื่องของการเงินนะครับตลอดจนมีรายจ่ายที่สูงกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องเตรียมเงินสำรองไว้ให้ดีนะครับสำหรับช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับทีนี้มาดูเรื่องของภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 21 นะครับดูเหมือนว่าเรื่องปัญหาต่างๆภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับเรื่องปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินภายในบ้านนะครับดูเหมือนจะมีการจัดการที่ดีมากขึ้นนะครับปัญหาต่างๆที่ ไม่ได้รับการสะสางนะครับก็ได้รับการจัดการที่ดีขึ้นนะครับ แต่ยังไม่เรียกว่าสะสางจนเสร็จสิ้นดีสักทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเริ่มดูมีทิศมีทางมากขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงของวันที่ 22 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับระวังจะมีปัญหาขัดแย้งภายในบ้านภายในครอบครัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอาจจะต้องตั้งสติให้ดีสักหน่อยนะครับจึงจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 21 นะครับก็ดูเหมือนจะสานสัมพันธ์ไปได้ราบรื่นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีการปรับความเข้าใจกันตลอดนะครับส่วนช่วงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของความรักนะครับคือช่วงของวันที่ 22 ถึงวันที่ 28 นะครับอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกับคนรักคู่ครองได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับหรือว่าคู่รักคู่ครองเราเนี่ยเกิดอาการเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับคนโสดนะครับถ้าเจอใครเข้ามาในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 21 เนี่ยก็สามารถที่จะลองคบลองคุยได้นะครับเพราะว่ามีแนวโน้มเป็นคนที่ดีแล้วก็เหมาะสมเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าอาจจะต้องแบบมีการปรับความเข้าใจหรือว่ามีการปรับทัศนคติกันมากหน่อยนะครับส่วนคนที่เข้ามาในช่วงของวันที่ 22 ถึงวันที่ 28 นะครับผมไม่ค่อยที่จะแนะนำสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคบกันไปเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาได้ง่ายครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนนะครับกุมภาพันธ์ปี 2565 นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องของการดูดวงนะครับหรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของโอสติได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ